สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟซีทุกท่านครับ มาแล้วครับ อนันตโชค ขวัญใจมหาชนครับ ใบตรวจเรียงเบอร์ครับ ฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคณาจารย์ มีเข้ามีหลุด ใช้เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาเบิ่งมาวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 ตุลาคมครับ ก่อนจะมาเบิ่งแนวทางวันที่ 1 ตุลาคม มาเบิ่งผลงานใบตรวจเรียงเบอร์อนันตโชคที่ผ่านมา เพื่อเป็นหลักให้เอฟซีเอาไปวิเคราะห์พิจารณา เป็นเลขตัวเด่นให้เอฟซีไปจับใส่ครับ ว่าตรงไหนเข้าแน่ หลุดแน่ครับ มาเบิ่งกระเป๋าตุงครับ 37 มาล่างครับ 6 มาบนครับ เลขประจำวันจันทร์ได้แก่ 967 6 มาบนครับ 7 มาล่างครับ อาจารย์สมานและคณะครับ 3 ครับ มาล่างครับ เลขเข้าเป้าครับ มา 3 ครับ เปิดตลับเลขครับ มา 2 บนครับ 3 ล่างครับ รวยทรัพย์ มาล่างครับ หาเซียนครับ มาล่างครับ 37 ครับ มิสเตอร์มันนี่ครับ เข้าไปที่ 37 ล่างครับ มาบนครับ ที่เด็ดริมโขง เลขมาล่างครับ เลขเด็ดออนไลน์ครับ มาทั้งบนทั้งล่างครับ หวยอินเตอร์ครับ 5 กับ 6 มาตัว 6 มาบนครับ สูตรเลขท้ายครับ 62 ครับ 26 มาบนครับ แจ็คพอตครับ เข้าไปที่ 2 ครับ หนุ่มหน้ามนครับ 37 ครับ อาจารย์พิทักษ์ครับ มาทั้งบนทั้งล่างครับ 7 กับ 6 ครับ ศูนย์ข้อมูลสถิติครับ มา 2 บนครับ เส้นทางรวยครับ มาล่างครับ 37 ครับ เลขรหัสเลขลับครับ เข้าไปที่ 73 ครับ อาจารย์พุทธาครับ เข้าไปที่เลขล่างครับ 37 ไอ้ไข่ครับ 37 73 ครับ ข้างเลขครับ 3 ครับ 37 เข้าไปที่ 2 ครับ เซียนยอดครับ มาทั้งบนทั้งล่างครับ 62 3 มาล่างครับ เลขท้าย 2 ตัวไปบนครับ 26 62 ซองอั่งเปาครับ 73 ครับ อาจารย์นัดครับ 62 ครับ มาบนครับ เลขเงินล้านครับ 26 ครับ เต่าหับให้เด่น 2 ครับ รวยรวยรวยหวยรวยหลักครับ 62 มาบนครับ ไก่จิกครับ มาล่างครับ คนชี้โชคครับ 37 ครับ เลขพลังจักรวาลครับ ให้ 6 มา 62 ครับ สรุปเลขเด่นครับ มาล่างครับ เดินดีครับ เลขล่างครับ โหลดให้รวยครับ เลขเด่นมา 3 ครับ 3 ล่างครับ มาเบิ่งแนวทาง งวดวันที่ 1 ตุลาคมครับ พ.ศ. 2567 ครับ เลขฝ่ามือท้าย 2 ตัวครับ มี 3 กับ 8 ครับ อ.สหทรัพย์ครับ เด่นสุดมี 5 กับ 6 ครับ โป๊ยเซียนมี 8 กับ 9 ครับ มาเบิ่งจุดเด่นๆ ครับ เป๋าตุงครับ มี 1 มี 0 มี 2 มี 7 มี 1 มี 0 มี 2 มี 7 เลขประจำวันอังคารได้แก่ 871 ครับ ชนกันที่ 7 กับ 1 ครับ งวดที่แล้วครับ เขาติดต่อกันมาหลาย สองสามงวดแล้วครับ เลขท้ายครับ งวดนี้ครับ ชนครับ 7 กับ 1 ครับ อาจจะเป็น 71 72 ครับ นี่จะเป็น 27 21 20 ครับ ให้เอฟซีไปวิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษครับ เป๋าตุงมาแรงช่วงนี้ครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ เลขประจำวันครับ คือมี 8 มี 7 มี 1 ครับ รางวัลที่ 5 จุดเด่นครับ นี่จุดเด่นครับ ให้ 5 ครับ เข้าบ่อยครับ 56 ที่จะเป็น 59 ก็ได้ครับ 53 58 54 ให้ FC ไปวิเคราะห์อีกเป็นมุมมองหนึ่งครับ มานำเสนอ FC ครับ งวดที่แล้วครับ เข้า 62 ครับ เข้าติดต่อมาหลายงวดครับ อาจจะมาตรงๆ สิก็ได้ครับ เป็น 56 หรือ 59 ก็ได้ครับ จะมาเสียงเป็น 54 58 ให้ FC ไปวิเคราะห์ครับ จะเป็นเลขเด่นครับ 5 ครับ มาเบิ่งอาจารย์สมานและคณะครับ มี 9 มี 7 มี 4 มี 6 รวมหวยอาจารย์ดังครับ มี 9 มี 5 มี 7 มี 4 เลขเข้าเป้า มี 6 มี 7 เถ้าแก่พันล้าน มี 7 มี 1 เลขท้าย 2 ตัว มี 6 มี 0 เปิดตลับเลข มี 9 มี 5 มี 1 เด่นๆ สุดครับ เปิดตลับเลข 5 ครับ ส่วนมากตรงนี้มาเลขบนครับ ให้ FC พิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษครับ มี 90 98 95 52 57 51 14 13 ถ้าจับใส่กับกระเป๋าตุงเป็น 58 57 51 ครับ เดี๋ยวจะมาจับวิเคราะห์อีกเทื่อหนึ่งครับ ให้ FC ในช่วงโค้งสุดท้ายครับ เลขบนเลขล่างครับ เลขเข้าเป้าครับ มี 7 กับ 6 ครับ ซองรวยทรัพย์มี 6 กับ 3 ครับ มิสเตอร์มันนี่ มี 8 มี 6 มี 3 82 84 89 85 62 64 69 65 32 34 39 35 เข้าบ่อยครับ มิสเตอร์มันนี่ครับ มี 6 กับ 3 เลขเด่นครับ มาเบิ่งห้าเซียนครับ ส่วนมากจะมาตรงนี้ครับ บ่ 6 กับ 3 ครับ เดินดีมาบ่อยครับ ถ้า 9 92 94 98 90 ส่วน 3 32 34 38 30 ครับ มาเบิ่งที่เด็ดจากริมโขงครับ เลขเด่นมี 9 มี 3 มี 2 มี 6 ครับ รวมห้าสำนักครับ มี 8 มี 5 มี 7 มี 2 อาจารย์บัวขำ มี 5 มี 3 มี 6 เลขเด็ดออนไลน์ครับ มี 7 มี 1 แหวกฟ้าขวารวย มี 4 มี 1 ครับ ส่งหวยให้รวย มี 9 มี 7 มี 0 เลขรวยหวยอินเตอร์ มี 2 มี 4 4 กับ 9 มาตัวครับ เลขเพิ่มลาภครับ เลขเด่นมี 0 มี 2 มี 3 มี 4 มี 8 เลขขอบปกครับ มี 3 ขอบปกงวดที่แล้วเข้านะครับ ให้ 6 มา เอาครับ ให้ FC ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ เลขเด่นๆ ครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ FC ไปจับใส่ครับ ว่าตัวไหนเด่น ตัวใดเข้าเป้าครับ เด่นๆ สุดนี่เห็นมี 5 มี 8 มี 7 มี 1 ครับ จับใส่ครับ มาเบื้องหลังปกครับ เส้นทางรวย เด่นๆ มี 2 มี 6 มี 0 มี 7 ศูนย์ข้อมูลสถิติหลุดยากครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ มี 8 มี 3 มี 1 ดับสนิทสิทธิ์สายหน้า 4 ครับ เลขรวยหวยโอเค มี 5 มี 6 มี 7 เลขดับนี่กะให้แม่นอยู่ครับ ก็มีเขาเนี่ย แต่กับสี่ห้างวดจะมาอันนั้นครับ สี่ห้างวดนี่สิหลุดเทื่อนึงครับ ให้ 4 ดับ 4 ครับ อาจารย์พิทักษ์ มี 9 มี 0 มี 2 แจ็คพอตเลขสองตัวครับ เด่นสุด 6 ครับ หนุ่มหน้ามนขอท้าดวลครับ อาจารย์ผู้เฒ่าขอท้าพิสูจน์ ที่เด็ดหวยสยามครับ มี 7 มี 9 มี 5 มี 8 71 70 74 76 91 90 94 96 51 50 54 56 81 80 84 86 เด่นๆที่ชอบเนี่ยผมว่า 90 นะครับ 90 มี 90 หลักศูนย์ครับ มาเบิงครับ เลขลัด เลขล็อก เลขลับครับ เด่นสุดมี 6 61 63 65 66 21 23 25 26 81 83 85 86 ครับ อาจารย์พิชิตครับ เลขเด่นสุดคือ 3 ครับ อาจารย์ปุจฉา มี 5 มี 8 มี 0 ครับ ซองเลขหวยไอ้ไข่ครับ เด่นสุด 8 80 81 82 84 เลขเด่นมี 6 มี 9 มี 7 ครับ คำชะโนดมี 2 มี 3 ครับ เลขท้าย 2 ตัว มี 7 มี 9 มี 5 มี 0 คลังเลขรวย มี 2 มี 5 มี 0 มี 8 ตรงๆไม่มีเม้น มี 4 มี 6 รวยฟ้าฟาด มี 3 มี 9 อาจารย์นัดมี 1 กับ 7 ครับ งวดที่แล้วเข้านะครับ อาจารย์นัด มี 75 78 74 07 27 97 ถ้า 1 มา 18 16 10 21 31 91 ครับ สูตรลับเลขเด่นรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 1 ตุลาคมครับ เซียนยอดมี 8 มี 9 มี 0 เซียนอู มี 6 มี 4 มี 2 พญานาคถ้ำมรกต มี 9 มี 7 ซองอังเปา มี 8 มี 0 มี 2 อาจารย์บัญญพล มี 8 มี 3 มี 5 เซียนไก่จิก มี 2 มี 6 มี 4 หวยรวยหลักครับ เด่นสุดมี 5 51 56 57 25 85 95 3 มี 32 36 39 13 43 83 ครับ เลขเงินล้านครับ เดินดีเข้าบ่อยครับ เลขเงินล้าน ถ้าเลขหลักๆ นี่มี 3 3 หยังติครับ 35 38 32 31 ครับ ถ้าเด่น 5 มี 95 35 75 45 ครับ ให้เอฟซีไปวิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษครับ ส่วนมากเงินล้านนี่มาเข้าบ่อยครับ ช่วงนี้ครับ มี 4 กับ 3 ครับ ให้เอฟซีไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ 53 ครับ คนชี้โชค คนมีโชคครับ มี 9 กับ 4 ครับ เลขเด่นครับ เลขหวยตัด มี 9 ครับ เลขพลังจักรวาลครับ ให้ 7 มาครับ 72 75 กำลังเดินดีครับ เลขจับจักรวาลครับ สรุปเลขเด่นครับ มี 9 มี 4 มี 1 มี 3 สี่ตัวนี้นะครับ ส่วนมากบ่มีหลุดครับ ล่าง บนก็เข้าแน่ มาแน่ครับ แต่ว่าเลขล่างขาดสี่ตัวนี่บ่ได้ครับ เลขสองตัวท้ายนี่ขาดสี่ตัวนี่บ่ได้ ต้องมีให้เห็นตัวหนึ่งครับ 9413 ครับ เต่าหับครับ มี 1 กับ 9 ครับ ให้เอฟซีไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ เลขเด่นนี่ดีมาบ่อยครับ ให้เอฟซีจับรวม สลากดิจิตอลครับ ให้ 6 กับ 7 ครับ เด่นสุดคือ 7 ครับ รวมเลขเด่นจากดาราดังมี 3 กับ 8 ครับ ให้ FC ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ แนวทางวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ครับ เดี๋ยวโค้งสุดท้าย ผมจะนำเอามาวิเคราะห์พิจารณาเบิงจับใส่ย้อนหลัง เอาตัวเด่นมาจับมาใส่ให้ FC มาเบิงมาวิเคราะห์อีกเทื่อหนึ่งครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตาม ขอให้ทุกท่าน มั่งมีสีสุขครับ สวัสดีครับ